ผู้ชายเนี่ยอยากมีไหล่กลม
ครับ
อยากมีไหล่สวย เพื่อจะใส่เสื้อแล้วก็ดูสวย
ครับ
นะครับ ไม่ใช่ดูหล่อดิดูหล่อ
ครับ
โอเคครับนี่มันจะพองๆกลมๆแบบนี้นะครับ จัดให้เลยครับ3ท่าปั้นไหล่กลม ลุงโค้ชขอแชร์ครับ ไปลุยท่าที่1อะไรดีกว่า นัมเบลนะครับทำได้ที่บ้านโอเคไหมครับ
ครับ
มาโอเค3 โล 3 โลก่อนเลยนะครับ โอเค คือท่าแรกจะไม่หนักมากนะครับ เพราะว่ามันเป็นท่าแรกอยู่นะครับ
ครับ
ก็อาจจะกึ่งวอร์มนิดนึงนะครับโอเคครับครูเคน ชูไว้ตรงนี้นะครับ ยกศอกซ้ายขึ้นครับ รักษาไหล่ไว้ครับออกไปครับ แล้วก็ลง2ทีครับ กลับมาที่เดิมครับ สลับเป็นขวาครับ มา2ทีครับนี่คือ1ครับไปครูเคนซ้ายไป
ฮึบ
2ครับมา
ฮึบ
ขวาไป
ฮึบ
เยี่ยม
ฮึบ
ออกไป ลง ครั้งที่3ครับ ทุกคนครับ อย่าเพิ่งไปอัดหนักซะทีเดียวนะครับ แรกๆไปครับ
ฮึบ
อาจจะเจ็บได้นะครับเพราะฉะนั้นก็ควรจะเป็น นัมเบลเบานิดนึงแล้วก็เป็นท่าที่มี2ท่า3ท่าอยู่รวมกันเพื่อวอร์มข้อต่อหัวไหล่ด้วยนะครับ5 มา
เฮ้ย
ขวาไป ลง2ที ไปครั้งที่6ดีมากครับ เก่งแกนกลางไว้ดีๆครับผมไป มา เยี่ยมครั้งที่7รักษาระดับไหล่ไว้ตลอดเวลานะครับนั่นแหละมาอีก2ทีครับครูเคนครั้งที่8ดี มา
ฮึบ ฮึบ
ยกศอกขึ้นก่อนแล้วก็ออกไปนะครับ สุดท้ายมา ซ้ายไป
ฮึบ
เยี่ยมมาก ฮึบ
เฮ้ย
ขวาไป นี่แน่
โอเค
นี่คือท่าแรกครับนะครับ
โอ้
3 โลก็ได้4โลก็ได้แล้วก็ทำ10ครั้งก่อนนะครับ15หรือ20ค่อยๆเพิ่มไปนะครับโอเคครับท่าที่2ครับ
ย
ท่าที่2นี่บอกเลยโอเค
เป็นยังไงครับ มันจะร้าวใช่ไหม
ใช่ครับ โอเคครับ ขึ้นมาครับค้างไว้ครับ2ข้างนะครับโอเคครับซ้ายลงมาโดนมือผมครับ4ที1 2 3 4ค้างไว้ครับขวาลงมา1
สอง
2 3 4 ไปครับ1
เฮ้ย
1 2 3 4 ครั้งที่ 2แล้วครูเคน1
เฮ้ย
2 3 4ไปครั้งที่3แล้ว1 2 3 4 ไป
เฮ้ย
ครั้งที่3ข้างขวา3 4ครั้งที่4แล้วข้างซ้าย1ออกไปข้างออกไปข้าง2 3 4ไฟไหม้ใช่ไหม 1 2 3 4ร้องได้นะงั้นผมไม่รู้ว่ามันตึงขนาดไหนไง
เฮ้ย ใช่ครับ เอ้ย
นั่นแหละส่งเสียงมา
เอ้ย
ส่งเสียงมา ส่งเสียงมา
ฮึ โอ้
นี่แน่
ย
4 โลครับ
โอ้ย
ชุดละ4 5 ครั้งก็เป็น20 ครั้งนะครับ มันมาก
โอ้โหร้อนมากครับตอนนี้
มันมากท่าที่2นี่คือบอกเลยว่าตอนนี้คือไฟไหม้ใช่ไหม
ใช่ครับร้อนมาก
อันนี้ไม่เท่าไหร่ครับท่าต่อไปไหม้กว่านี้ครับเพื่อไหล่ที่กลมโอเคไหมไป10
ครับ
โล ท่านี้ครับเราจะขึ้น ตอนขึ้นเนี่ยครับเราสามารถเหวี่ยงได้แต่ว่าค้างไว้2 วิแล้วค่อยลง10 ทีแล้วเราก็จะต่อด้วยต่อเนื่องเลยอีก10 ทีนะครับนั่นก็คือ20ครับไป มาครับครูเคนขึ้น1 2 3ค้างค้าง1 2ลง1ค้าง1 2ลง2ค้าง1 2 ลง 3ค้างไว้ก่อน1
โอ้ย
2ลง4ค้างไว้ก่อน1 2ลง5ดีมากค้างไว้ก่อน
เอ้ย
6ไป
เอ้ย
7ไป8 ไป
เฮ้ย เอ้ย
9ค้างไว้ก่อนครับค้างค้างค้าง
โอ้
10 โอเคหายใจลึก1ทีไปต่อเลยมา
ย ไปครับ
ฮึออกไปออกไปนะคะให้มากที่สุด1 2 3 4 5
1 2 3 4 5 6
6 7
7 8 9 เฮ้ย
9
โอ้ย
10 เยี่ยมยอด
โอ้ย
เป็นยังไง
โอ้มันร้อนมากเลย
เยี่ยมมากครับนี่คือ3ท่าปั้นไหล่กลมนะครับฝาก
เฮ้ย
ผู้ชายทั้งหลายผู้หญิงจะทำก็ได้นะครับแต่ว่าน้ำหนักดัมเบลก็อาจจะลดลงนะครับ
ครับ ใช่ครับ
ผู้ชายสามารถ ทำได้บ่อยๆครับนี่คือไหล่ข้างล้วนๆเลยครับคือไหล่จะสวยเนี่ยด้านข้างไม่ต้องออกไปต้องกลมนะครับนั่นก็คือจะใส่เสื้อสวยครับและนี่ก็คือ3ท่าปั้นไหล่กลมฝากกดไลค์กดแชร์ด้วยนะครับนี่คือลุงโค้ชขอแชร์นะครับ
ครับ ครับผม
ใครอยากได้กล้ามเนื้อส่วนไหน ให้เราทำคลิปแบบนี้บอกมาแจ้งมาทาง inbox เราจะทำคลิปแบบนี้ให้ครับ
ครับ
นักแสดงอยู่ที่นี่ครับไม่ต้องห่วงครับ
ครับผม
แรงเหลือเฟือช่วงนี้นะครับใครอยากได้คลิปอะไรขอมาครับฝากกดไลค์กดแชร์เท่านั้นแหละนะครับผม
โอเค